ร้านนี้เราเพิ่งเคยมาครั้งแรกค่ะ แต่พี่เขาบอกว่ามีชื่อมานานแล้วนะคะ แต่ก่อนเขาอยู่แถวถนนศรีนครินทร์ค่ะ ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ที่บางปูค่ะ ใกล้ๆบางปูนะคะ บรรยากาศดีค่ะ แล้วก็มีที่ให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ อันนี้เรามาทานกับครอบครัวกับญาติๆอะค่ะ ก็จองเป็นห้องส่วนตัว ซึ่งก็จุได้หลายคนอยู่นะคะ อาหารก็แบบโอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลย เลือกไม่ถูกเลยค่ะว่าจะกินอะไรดี อันนี้เราเลือกเอาที่แบบว่าอยากกินนะเนาะ ดูท่าจะแบบว่าโอ้โหอร่อยอะไรเงี้ย เราก็ลองดูเลย เป็นห่อหมกนะคะ แล้วก็มีแกงส้ม มีทอดมันปลากรายนะคะ แล้วก็มีผัดเนี่ยปูผัดเนื้อปูผัดผงกะหรี่นะคะ แล้วก็มีหอยแครงลวกค่ะ แล้วก็มีปลา อันนี้ปลาช่อนลุยสวนนะคะ แล้วก็มีกุ้ง แล้วก็ปลาเราถ่ายปลาอีกรอบนึง โอ้โห ปลาตัวใหญ่นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มีอาหารอื่นๆด้วย เราจำชื่อเมนูไม่ได้แล้วอะขอโทษทีนะคะ เนี่ยสั่งมาเยอะอยู่ค่ะ ทอดมันก็สั่งมา2ชุดนะคะ แล้วก็อาหารอื่นๆอีก ใครที่แบบว่าแวะมาแถวบางปูนะคะ แล้วอยากทานอาหารอร่อยๆ ลองแวะมาร้านนี้ดูนะคะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ